รถไม่สวยเราไม่ขายกับ Toyota Hilux Revo Prerunner สี่ ประตูอึดถึกทน รถกระบะ สี่ ประตูครอบครัวใช้งาน คันนี้เป็นรถ Hilux Revo สี่ ประตู Prerunner ปี สองพันสิบแปด ฝากระโปรงสีขาวกระจังหน้าแบบดุดันอย่างนี้เลยตัดกันสีดำอย่างนี้นะครับผม นี่ครับแม็กเดิมๆแท้โรงงานครับ มาพร้อมกับกระจกไฟเลี้ยวบันไดข้างแท้เดิมโรงงานแบบนี้นะผม มือจับเป็นแบบโครเมียมอ่าเรามาดูภายในห้องโดยสารนิดนึงนะครับภายในห้องโดยสารเบาะใหม่ๆสะอาดสะอาดไม่มีบุ๋มไม่มียุบไม่มีแตกนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยอ่าขอเปิดโชว์นิดนึงครับนี่ครับวิธีขึ้นนะครับมีมือจับนะครับขึ้นสบายนะครับผมนี่นะครับผมบางคนอาจบอกว่ามันสูงไปหน่อยนี่นะครับนั่งสบายนะผมด้านบนมีมีที่จับด้วยนะครับซ้ายขวาเหมือนกันเลยนี่ครับมีมาให้สี่จุดแบบนี้ตรงกลางคอนโซลค่อนข้างใหญ่อ๋อรุ่นนี้มีมีพักกลางมาให้ด้วยนี่นะครับไว้เท้าแขนวางแก้วได้อีกสองใบนี่นะครับผมสีขาวเดิมๆนะครับนี่ครับสัญลักษณ์โลโก้ Prerunner แบบนี้อันนี้มีบันไดขึ้นด้านหลังมาให้ด้วยพร้อมกับเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะครับผมด้านท้ายไฟเบรกดวงที่สามอยู่นี้เห็นชัดเจนรุ่นนี้เป็นตัว อี Prerunner ครับสวยๆสีขาวเดิมๆแบบนี้บอกเลยว่าใครที่มองหารถสี่ประตูกระบะเกียร์ออโต้ใช้งานอเนกประสงค์โดยสารสบายๆใช้ขนของได้ด้วยนะครับผมคันนี้ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายอยู่เพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ของมีจำนวนจำกัดรีบโทรหาเราได้เลยครับ